เขาบอกเราว่ารักแต่ลืมเราอีกแล้วเขาหลอกกันอีกแล้วให้เราดีใจ เขาบอกกันอย่างนั้นกลับทำกันอย่างนี้เขาบอกกันอย่างนี้ให้คิดยังไง
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นกันนะคะ ต้องบอกว่าสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ เราเริ่มกับนิยายนะคะ ต่อกันที่ร้องไปกับฟ้านะคะ ไม่รู้ทำไมแล้วก็บรรยากาศจะหมัดจะมวยแล้วก็ปิดท้ายที่เขาลืมนะคะ เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง วันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีอากาศอาจจะดูเหมือน มีแดดที่ร้อนนิดหน่อยแต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่า เอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ เป็นสีเขียวถ้าคุณจะออกไปวิ่งหรือออกไปเดินหรือนั่งอยู่ outdoor คิดว่าทำได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ฟังสวัสดีวันจันทร์วันที่ ซ้อมทำงานของหลายๆคน เพราะจริงๆสำหรับส่วนตัวนี่ก็เหมือนซ้อมทำงานอยู่เบาๆว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับดู ซีรีส์ไปจนถึงเกือบตีห้า
อืม
จัดไปอย่าให้เสีย คือมันจะนอนนะ แต่ว่าคงคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอะไม่ได้คุยแบบนี้มานานละดึกถึงตีสองคุณผู้ฟัง พอเรานอนไม่เป็นเวล่ำเวลา
อืม
บางทีมันก็ทำให้รวนอยู่เหมือนกันนะ แล้วถ้าเราคุยก่อนนอนเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยจริงจังซีเรียสอะไรเงี้ย บางครั้งมันก็ทำให้สมองหรือใจเรามันก็ไม่ใช่ว่านึกอยากจะหลับหลับคุณผู้ฟังเคยเป็นไหม ตัวนะจะหลับจะหลับตาจะหลับจะหลับแต่ใจมันคงไม่นั่นน่ะนะอยากนอนนะแต่มันไม่คล้อยตามกัน
อืม
บางทีก็ต้องปล่อยไหล แล้วก็ตัดใจว่าเอาวะเท่าไหร่ก็ตื่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้รีบกลับไปนอนเพราะตอนเช้ามีนัดอีก
อืม
นะคะเรียกได้ว่าก็แน่นบทจะแน่นก็แน่นในวันที่เออมาถาโถมกันเหลือเกินคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่กวงเป็นยังไงบ้างเสาร์อาทิตย์
อยู่บ้านครับ
ฮะ
อยู่บ้านนอน
นั่นหมายถึงว่าเป็นยังไงความรู้สึก
ก็ปกติอะ <chuckles>
ก็คือพักผ่อน
อืม พักผ่อน ใช่ครับ
นะคะในขณะที่คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าสวัสดีวันน่าเบื่อครับ <laughs> กว่าจะวันศุกร์อีกนานเลยโอ้โธ่พ่อคุณทำไมต้องรีบเบื่อล่ะมัวแต่รอวันศุกร์มันจะเบื่อ enjoy กับวันนี้ไปก่อนไหมก็คิดซะว่าวันนี้ซ้อมทำงานน่ะมันจะได้ไม่เครียดเอาถูกไหมถ้ารอวันศุกร์มันจะเครียดปะ
ใช่
มัวแต่รอมันก็เครียดนะแต่ไม่รู้คุณผู้ฟังก็ไม่ได้เครียดจริงหรอกก็ส่งมาบ่นๆไปงั้นนะเอามาว่ามาแต่แค่ระวังชินเป็นนิสัยถูกปะการที่เราบ่นไปเรื่อยๆแบบรอคอยไปเรื่อยๆมันก็จะเบื่ออยู่วันนี้ไปก่อนวันจันทร์ว่าซ้อมทำงานพรุ่งนี้หนูเคยทำจริงเนาะพรุ่งนี้เคยทำจริงคุณผู้ฟังวันนี้ซ้อมๆไปก่อนทำเบาๆทำแบบทำแบบไม่ไม่เครียดมากทำแบบไม่เครียดมากทำไปทำไปนะคะอ่ะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เลยแต่ละคนก็เลือกที่จะมีเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่หลากหลายบางคนก็ไปเดินงานแฉแฟร์นะ
อืม อืม
ก็ช้อปปิ้งดูดวงกันไปถนัดอะไรไปอย่างนั้นนะคะขอบคุณสำหรับคำทักทายนะคะคุณผู้ฟังมาถึงก็เนื้อหาข่าวสารยาวใส่อ้อมเลยทีเดียวก็ต้องขอบคุณมากแต่ก็ต้องยอมรับนะคะต้องอาศัยให้คุณผู้ฟังช่วยเล่านิดนึงบางทีพอเป็นเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปุ๊บเราตัดระบบไม่ติดตามข่าวอะไรทั้งนั้นค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีมันมันก็เหนื่อยนะการติดตามข่าวทุกข่าวถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มันก็เหนื่อยใจอยู่เหมือนกันบางทีมันต้องรู้ทุกเรื่องก็ไม่ไหวป่ะ
อืม เหนื่อยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นยอมรับเลยค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของประกันยังไงแล้วเอ่อขอคุณผู้ฟังช่วยเล่ามานิดนึงได้ไหมครับนะครับคุณผู้ฟังครับเล่ามานิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันมีอะไรเนี่ยเราว่ามาซิพี่อ้อมจะได้รู้ด้วยเราจะได้เอากลับไปเช็คของตัวเองด้วยเรื่องของประกันใดๆก็ตามแต่บางทีเราก็ใส่คุณผู้ฟังหลายครั้งนะคะคุณผู้ฟังของเราอะรู้สารพัดเรื่องเลยรู้นั่นรู้นี่เต็มไปหมดเราก็ช่วยๆกันค่ะอ้อมว่ามันไม่มีใครรู้ไปได้ทุกเรื่องเก่งไปได้ซะทุกเรื่องนะบากวง
จริงครับ
เนาะมันก็ยอมรับบ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ผิดปะ
ใช่ ๆๆอืม
การไม่รู้ไม่ได้ไม่ผิด
ไม่รู้ได้
เออแต่คนที่รู้ทุกเรื่องสิแปลก <laughs> หรือเปล่าวะคนบางคนรู้ทุกเรื่องเลยนะเข้าใจทุกเรื่องเลย
ก็เก่งนะ ถ้าเขารู้จริง ๆอะนะอืม
เออถ้ารู้จริงเลยอะ
อืม
วิจารณ์ได้ทุกเรื่องวิพากษ์ได้ทุกเรื่องแต่ถ้าวิพากษ์จากความรู้สึกในฐานะอันเนี้ยแต่ถ้าในฐานะผู้รู้ก็เก่งอะ
อืม
มันจะรู้กันได้ทุกเรื่องก็เก่งเราก็ต้องยอมรับเพราะความสามารถในการรู้ทุกเรื่องของเราน้อยกว่าเยอะเลยเรารู้เรื่องไหนมั่งเรื่องตัวเองเรายังรู้ไม่ค่อยครบเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ค่อยกล้าไปรู้เรื่องคนอื่นเลยป่ะพี่กวง
ใช่
เรื่องตัวเองรู้ครบไหมก่อน
อืม
วันนี้ไปนั่งคุยกับรุ่นพี่อยากจะถามคุณผู้ฟังจังเลยอ่ะอยากจะให้ส่งเข้าประกวดเลยคุณคิดว่าการโดนบอกเลิกสถานที่ใด เจ็บปวดหรือรู้สึกหยีที่สุดหมายถึงว่าแบบรู้สึกเจ็บปวดที่สุดระหว่างคุณอยู่บ้านแล้วก็โทรมาเลิก
อืม
คุณอยู่ที่ทำงานแล้วก็โทรมาเลิก
อืม
หรือกำลังกินข้าวอยู่ด้วยกันที่ร้านอาหารแล้วก็ก็บอกเลิกหรือนั่งอยู่ในรถด้วยกันเขาก็บอกเลิกคุณว่าเลิกสถานการณ์ไหนอยู่หมายถึงสถานที่นะตรงไหนที่มันรู้สึกจริงเหรอวะ
อืม
คือเลิกอ่ะมันจริงเหรอวะหมดแหละ
ใช่ ๆ ๆ
แต่ตรงไหนที่มันรู้สึกว่าแบบ
อืม
ประคองตัวยากเข้าไปอีกอ่ะถูกไหมพี่วง
อือๆๆใช่ครับ
มันจะมีที่ที่แบบบางทีประคองตัวยากนะเลิกอ่ะมันเจ็บทุกจุดป่ะ
ใช่
เลิกนะบอกตรงไหนก็เจ็บบอกกี่โมงก็เจ็บแต่บรรยากาศสถานที่ที่แบบเธอไม่ควรบอกเลิกเราแบบนี้เลยอ่ะมันคือตอนไหน
E F M Shock News.
แม่ยืนยันจริงเหตุเพราะนั่งยันแม่ไม่ถนัด
E F M Shock News.
เราถามกันถึงสถานการณ์การถูกบอกเลิกนะคะคุณผู้ฟังว่าโดนตอนไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันกระอักกระอ่วนเหลือเกินนะคะแน่นอนล่ะมันเวลาคบกันไม่มีใครอยากถูกใครบอกเลิกใครหรือเราเองก็ไม่ได้อยากเลิกกับใครเราตอนเบื้องต้นถ้าเป็นคนที่แบบนั่นก็คงอยากจะคบคนสักคนหนึ่งไปเรื่อยๆให้ดีที่สุดแต่ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องเลิกถูกไหมคะถูกป่ะ
ถูกครับ
พอมันไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องเลิกและการเลิกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวป่ะมันขึ้นอยู่กับคนสองคนไหมอะ
ถูก
ถูกป่ะแต่ส่วนใหญ่บางทีบางทีการตกลงกันบางทีมันอยู่คนหนึ่งคิดมาก่อนอีกคนหนึ่งไม่ทันได้คิด
อืม
แล้วปุบปับก็ต้องรับฟังว่าเลิกกันเถอะมันเลยเป็นที่มาถามว่าเอ้าคุณผู้ฟังคิดว่าการเลิกกันตรงไหนเป็นที่มันรู้สึกว่าไม่ใช่ที่สุดแย่ที่สุดจำนวนหนึ่งตอบว่าอยู่บนถนนนะคะบอกเหมือนพี่กวง
อืม
เพราะรู้สึกว่าการอยู่บนถนนเนี่ยสำหรับคนที่คิดอย่างนั้นก็คือมันจะลุกออกไปจุดนั้นยังไงมันรู้สึกอึดอัดอ้อมก็บอกว่าเฮ้ยก็ลงเลยไม่ได้ยากแต่ถ้าบนทางด่วนหลายคนจะมีคนบอกว่าบนทางด่วนมันลงไม่ได้เพราะจะสร้างภาระอันนี้จริงซึ่งอีกคนที่ขับก็ต้องต่อให้เลิกกันก็ต้องมีน้ำใจนะขับพาลงไปอย่าทุเรศเอาจริงๆต้องด่าคือต้องคิดถึงความดีและไม่ต้องความดีก็ได้แต่อย่างน้อยคือเพื่อนมนุษย์กลัวเราไม่ตลก
ใช่ ๆ ไม่ แต่มันมีจริง ๆ ไง
มันคงมีแหละไอ้คนที่
อืมมันมีจริง ๆไง
พอจะเลิกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแคร์แล้ว
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้ทำร้ายกันน่ะ
อืม
อย่างน้อยพาเขาลงไปในที่ปลอดภัยถูกปะ
อืม
ไอ้แต่ไอ้พวกที่เลิกบนรถอะแล้วก็ต้องปล่อยลงอะมันคงทนอยู่ไม่ได้แม้กระทั่งเสี้ยววิ
อืม
อันนั้นก็มีกับอีกอันนึงเลิกแล้วไม่แคร์
ใช่
เอาสะใจปล่อยไปเลยจ้ะแม่อย่างนี้ก็มี
ใช่
มันก็มีหลายแบบแต่ถามว่าสิ่งที่ควรพึงทำอะ
อืม
มันก็ไม่ควร
ใช่ มันไม่ควรหรอกใช่
ถูกไหมอันนั้นไม่ควรแต่เลิกได้นะคะ
อืม อืม
เลิกได้เลิกบนทางด่วนก็ได้แต่พาเขาไปส่งตรงอื่นนิดนึงให้เขาปลอดภัยนะในขณะที่บางคนบอกว่าเลิกที่โต๊ะกินข้าวเพราะจะรู้สึกว่าเขาจงใจที่จะบอกต่อหน้าต่อตา
อืม อืม
จริงๆมีคำตอบอื่นอีกนะคะแล้วแต่เลยค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ